โอเค เวลาที่เราจะเปิดรับพลังงานจากจักรวาลได้อย่างไร กุญแจสำคัญก็คือการที่คุณจะฝึกสติอย่างสม่ำเสมอนะคะทุกคน แล้วก็คือการที่คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันณขณะ ครูทาร่าอยากจะบอกกับคุณว่าคุณจะเร่งรีบไปทำงาน เร่งรีบไปทำสิ่งใดก็ตาม ทุกๆเช้า ขอเวลาสัก 15 นาทีได้ไหม ที่คุณจะฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ คุณรู้ไหมว่ามนุษย์ส่วนใหญ่อะใช้ชีวิตอย่างประมาทแล้วก็ต่อสู้นะคะ แล้วก็ไม่มีสติด้วย เราได้มาพบเจอกันครูทาร่าก็อยากจะให้คุณได้รับองค์ความรู้อย่างตรงไปตรงมา เพราะอะไรการฝึกสติการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ มันจะมีพลัง มันจะทรงพลัง ให้คุณหลับตาลง แล้วก็หายใจเข้าลึกๆค่ะทุกคน ตอนแรกให้หายใจเข้าใจออกสัก2คู่นะคะ นะ หายใจเข้าใจออกทางปากนะ ก่อนสัก2คู่ หลังจากนั้นให้คุณหายใจเข้าลึกๆค่ะทุกคน ครูทาร่าจะพาทำสมาธิสั้นๆนะคะ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันเราจะรับรู้ถึงสัญญาณแล้วก็โอกาสที่จักรวาลนะคะ ส่งมาให้เราได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกค่ะ เวลาที่คุณจะฝึกฟังเสียงภายในของคุณ หัวใจของเรา ขออนุญาตครูรู้เทวดาที่ปกปักรักษาเรานะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเชิญ คุณต้องเชิญ ถ้าเกิดคุณไม่เชิญนะคะ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาเชื่อมต่อกับคุณได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ โอเค หัวใจของเรานั้นทุกคนคะ มีปัญญาที่ลึกซึ้งในการฟังเสียงภายในนะ คือการเชื่อมต่อกับมหาปัญญา การเชื่อมต่อกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ การเชื่อมต่อกับผู้รู้ภายในของคุณ การเชื่อมต่อกับจักรวาล คุณจะเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้ผิด ให้คุณลองถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆ หลังจากนั้นให้คุณรอฟังคำตอบที่มันผุดขึ้นมาโดยไม่ตัดสิน ไม่วิเคราะห์ไม่ตัดสิน บางครั้งครูทาร่าอยากจะบอกว่าสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเป็นอย่างแรกนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ข้อความสิ่งใดก็ตามเก็บนะคะ คำตอบแรกสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเป็นอย่างแรก ที่เราได้ยินก็คือความจริงที่มันลึกซึ้งที่สุด หลังจากนั้นการปล่อยวางความกลัว สิ่งที่มันขัดขวางการเชื่อมต่อกับจักรวาลกับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์กับ Higher Self กับเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณกับนางฟ้ากับทูตสวรรค์ อะไรก็ตามก็คือความกลัว การไม่ไว้วางใจ การวิตกกังวล ตรรกะ อีโก้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บล็อกหรือและปิดกั้นทั้งหมด เราจะต้องกล้าค่ะที่จะก้าวออกจากความสบายในพื้นที่ที่ปลอดภัย กล้าก้าวที่ออกจาก comfort zone เป็นเหมือนครูทาร่าบอกแหละ อย่าไปปิดกั้น อย่าไปบล็อกตัวเองเป็นอิสระ โอเค หลังจากนั้นให้คุณลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่กลัว ฉันจะทำอะไร คำตอบนั้นมันอาจจะเป็นเส้นทางที่หัวใจที่เราอยากจะไปจริงๆ การปฏิบัติชีวิตในการที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การปฏิบัติในทุกๆวัน การลงมือทำทุกๆวันน่ะ คุณจะต้องตั้งเจตนาในทุกเช้าเหมือนที่ครูทาร่าบอก มีวินัยหน่อยนะทุกคน ถ้าเกิดอยากเห็นผลลัพธ์ โอเค การเราที่เราจะลดหุ่น การที่เราจะเทรนปั้นหุ่นของคุณ แน่นอนคุณก็ต้องมีวินัยในการกิน การออกกำลังกาย การดูแลตัวเองถูกต้องไหม การเติบโตทางจิตวิญญาณ และทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่การเชื่อมต่อกับมหาปัญญา การเชื่อมต่อกับจักรวาล ทุกกระบวนการคุณก็จะต้องมีวินัยเหมือนกัน แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ให้คุณนั่งสมาธิสั้นๆนะคะ สัก 5 นาที แล้วก็ตั้งเจตนาว่าวันนี้นะคะ คุณต้องการให้เป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่ารวมถึงความรู้สึกที่คุณต้องการที่จะสัมผัสด้วยค่ะทุกคน แล้วก็การที่เราจะตั้งเจตนาเนี่ย เป็นการส่งสัญญาให้จักรวาลรู้ว่าคุณพร้อมที่จะรับสารที่จะรับข้อความละ คุณพร้อมจะรับสิ่งที่จะเป็นของคุณ